สวัสดีครับ วันนี้พบกับเพจอู่สี99 shop นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะพามาชมนะครับ งบ 150,000 บาทนะครับ ว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ คันนี้ก็จะเป็น 2020 นะครับ D-Max 2020 ออกใหม่ป้ายแดงนะครับ แล้วก็มาทำนะครับคันนี้ก็จะมีแปลงหน้ามิว 2021 นะครับอะไหล่แท้เบิกใหม่ทุกชิ้นนะครับ แล้วก็ฝาหน้าก็จะเป็นคาร์บอนมอนซ่า F1 นะครับ แก้มข้างก็จะเป็นงานหุ้มนะครับลาย F1 นะครับผม ส่วนชุดหน้านะครับ เดี๋ยวเรามาเจาะกันเลยนะครับ ชุดหน้าคันนี้ก็จะเป็น m i X 2021 นะครับ m i X 2021 คันนี้ก็ อะไหล่ก็เบิกแท้ใหม่หมดทุกชิ้นนะครับ ส่วนชุดปลั๊กสายไฟก็จะเป็นชุดปลั๊กสายไฟเบิกแท้นะครับ ส่วนชุดสีคันนี้ก็จะเป็นชุดสีเขียวมุกทองนะครับ สีระบบ 2K แห้งช้าเต็มระบบนะครับแลกเกอร์ทินเนอร์ก็จะเป็นนกแก้วเหมือนเดิมนะครับ อุปกรณ์ชิ้นงานถอดพ่นหมดทุกชิ้นเหมือนกันนะครับผม ฝาหน้าก็จะเป็นทรง M ทรงใหม่เลยนะครับผม ให้เข้ากับแก้มนะครับ แก้มก็จะเป็นงานหุ้มนะครับ เอาแก้มเดิมหุ้มนะครับ สีของทางอู่ก็จะมีรับประกัน 1 ปีเต็มนะครับ มีปัญหาอะไรก็สามารถเคลมฟรีได้ทันทีเลยนะครับผม คันนี้ก็มีล้อแม็กนะครับ 1 ชุด ล้อแม็กก็จะเป็นไกอาตัวงานของ FPP นะครับ กว้าง9/10นะครับ พร้อมยาง Racing King นะครับ 265 35 315 30 นะครับ ขอบ 18 นะครับผมอันนี้ก็ลูกค้าได้ทำการจัดทรงนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นการย้ายแหนบนะครับผมย้ายแหนบด้านหน้าก็จะเป็นการใส่ตับปรับเกลียวโช้คก็เป็นโช้คเดิมนะครับคันนี้ แก๊ปหลังคาก็จะเป็นลาย F1 ของงานกิจเลสซิ่งนะครับแก๊ปหลังคานะครับผม มาดูช่วงล้อนะครับล้อก็จะเป็นถ้าคนเรียกก็จะเป็นแมงมุมนะครับลายแมงมุมนะครับยอดฮิตนะครับลายนี้ โทนก็จะเป็นโทนดำดุๆนะครับ เขียวตัดดำนะครับ มาหาเราเราจัดให้ได้หมดนะครับล้อยางจัดทรงสีนะครับผม คันนี้ก็จะมีแผ่นปิดท้ายของงานกิจเลสซิ่งด้วยเหมือนกันนะครับ เป็นงานดิบล้อมาทำสีเป็นสีเขียวเดียวตัวรถนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยครับผมสติกเกอร์ข้างรถนะครับ เป็นงานโครเมียมนะครับสติกเกอร์ข้างรถเป็นงานโครเมียมของป๊อปคอนนะครับสติกเกอร์นะครับผมฝากร้านไว้ด้วยนะครับร้านป๊อปคอนสติกเกอร์ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สอบถามนะครับติดต่อมาได้นะครับผมสวัสดี